ข่าวว่าจังหวัดสตูลพบ ปลาออหรือปลาริบบิ้นนะครับ ก็คือชื่อเดียวกันนะครับ เทปนี้บันทึกเทปวันที่ 4 มกราคม 2567 หรือ 4 มกราคม 2567 ก็ได้นะครับ ออกเสียงได้ทั้งสองแบบสำหรับเดือนมกราคมหรือมกราคมออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมได้เห็นข่าวนะครับ อันนี้มันมีอะไรมารู้แววๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้เห็นข่าวนะครับ มีประชาชนเขาแชร์โพสต์กันทางเฟซบุ๊กนะครับว่าจังหวัดสตูลนั้นได้พบปลาออหรือปลาริบบิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับ ค้นหารายละเอียดเรื่องของปลาออหรือปลาริบบิ้นเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับปลาพญานาคอะไรแบบนี้นะครับ แล้วหลายๆท่านก็กลายเป็นกระแสครับ ตอนนี้กระแส fever อีกเหมือนกันครับ เรื่องของจังหวัดสตูลนะครับ ข่าวว่าจังหวัดสตูลเนี่ยมีการพบปลาออหรือปลาริบบิ้นหรือปลาที่มีลักษณะคล้ายๆกับพญานาคนะครับ เขาก็บอกว่า มันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี น่าจะเกิดภัยพิบัติต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปศึกษารายละเอียดดูนะครับ มันไม่เกี่ยวกันครับ ไม่เกี่ยวเรื่องของภัยพิบัติ ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่เกี่ยวกันครับ แต่ถ้าท่านจะ เตรียมรับมือไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เขาเรียกว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ถ้าท่านจะเตรียมรับมือไว้ก็แล้วแต่ก็ดีเหมือนกันครับ แต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ ค้นพบปลาที่แปลกๆ อันนี้คือปลาแปลกๆ มันจะอยู่ต่างประเทศ รู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประเทศญี่ปุ่น หรือทางฝั่งนู้นแหละครับทางฝั่งต่างประเทศนู้นแหละครับ นะครับ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ จังหวัดสตูลเราค้นพบปลาแบบนี้นะครับ ข่าวว่านะครับ ข่าวว่าพบปลาออหรือปลาริบบิ้นหรือปลาที่มีลักษณะคล้ายกับพญานาค ผมไม่เคยเห็นพญานาคนะครับ ว่าตัวจริง ๆ เป็นยังไงครับ นะครับ และปลาเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นตัวจริง ๆ นะครับ ผมก็เลยบอกได้เต็มปากเต็มคำไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ใช้เพียงแค่ว่าข่าวว่านะครับ คือเราเห็นใน Facebook เนี่ยเราก็ข่าวว่าไว้ก่อนครับ นะครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ส่งไปอะไรนะไปตรวจพิสูจน์ไปวิจัยอะไรแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าแบบนั้นข่าวว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวว่าครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าจริง ๆ แล้วผมว่าควรที่จะนำมาสตาฟไว้ครับ สตาฟคืออะไรอีกครับ หาในอินเทอร์เน็ตดูก็แล้วกันครับ สตาฟไม่ใช่สตาฟทีมฟุตบอลนะครับ อันนี้คือสตาฟสัตว์ครับ สตาฟสัตว์ก็คือการอย่างเช่นการทำไปให้มันเป็นแข็งเป็นตัวนะครับ ให้มันอยู่ได้นานนะครับ แบบคล้ายๆฟอสซิลแบบนั้นเลยครับ หรือการนำไปดองนะครับ สตาฟแบบการดอง สตาฟแบบมีหลายรูปแบบครับ นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้ไปทัศนศึกษาครับ น่าจะเก็บไว้ที่อะไรนะศูนย์ประมงของจังหวัดหรือของอำเภอหรืออะไรเนี่ยแหละครับ น่าจะดีนะครับ ไว้ให้เด็กๆได้ไปศึกษาเรียนรู้ครับว่าจังหวัดสตูลนะครับ มีการค้นพบปลาออหรือปลาริบบิ้นหรือปลาที่มีลักษณะคล้ายพญานาคคล้ายๆพญานาคนะครับ ข่าวว่าแบบนั้นนะครับ มีการค้นพบครับ นะครับ สตาฟไว้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้หรือเจอปลาลักษณะแปลกๆครับ ประโคมข่าวให้ดังไปเลยครับ นะครับ ประโคมข่าวให้ดังไปเลยครับ ว่าจังหวัดสตูลพบปลาริบบิ้นหรือปลาออหรือปลาที่มีลักษณะคล้ายๆพญานาคแล้วก็สตาฟไว้ครับ เก็บไว้ในตู้เลยครับ ให้ประชาชนได้ไปศึกษาเรียนรู้ครับ ให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาได้ไปทัศนศึกษาเรียนรู้ครับว่าจังหวัดสตูลเราก็ข่าวว่ามีการค้นพบปลาลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นปลาที่หายากนะครับ หายากครับเขาบอกว่าถ้าจะเจอเนี่ยก็ในพื้นที่ที่มีการโดนคลื่นพายุซัดมาครับ นะครับ พายุซัดมานะครับอันนี้พายุซัดมาครับ และจะมีปลาลักษณะแบบนี้เล็ดลอดออกมาแล้วมาเกยตื้นเกยชายหาดอะไรแบบนี้นะครับ เราศึกษาดูข้อมูลครับลองหาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับปลาออหรือปลาริบบิ้นนะครับคือชื่อเดียวกันครับ นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของจังหวัดสตูลนะครับ ถ้ามีการค้นพบปลาออหรือปลาริบบิ้นตัวนี้ปลาที่มีลักษณะคล้ายๆกับพญานาคนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ท่านไม่ต้องวิตกกังวลครับ ไม่ต้องวิตกกังวลว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีมันไม่ต้องกังวลวิตกกังวลว่ามันอาจจะเกิดเพศภัยธรรมชาติ เกิดสึนามิหรือเกิดคลื่นลมแรงอะไรท่านไม่ต้องวิตกกังวลในส่วนนั้นครับ มันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนครับ นะครับค้นพบสิ่งที่ดีแบบนี้เดี๋ยวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวจากพื้นที่ของต่างจังหวัดเดี๋ยวเขาก็จะมาเที่ยวจังหวัดสตูลเองครับถ้ามีการสตาฟเก็บเอาไว้ครับและประโคมข่าวเลยครับ สื่อในท้องถิ่นสื่อทีวีทุกช่องประโคมข่าวเลยครับข่าวว่าจังหวัดสตูลพบปลาออหรือปลาริบบิ้นปลาที่มีลักษณะคล้ายพญานาคครับหาได้ยากนะครับปลาลักษณะแบบนี้ครับ ประโคมข่าวเลยครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะมาจังหวัดสตูลเองครับ นะครับ สตาฟไว้เลยครับสตาฟใส่ตู้ใส่ดองน้ำไว้หรือทำยังไงก็ได้สตาฟให้เห็นเป็นตัวเลยครับ นะครับอย่าให้เห็นแต่เฉพาะรูปถ่ายรูปภาพครับ มันไม่ตื่นตาตื่นใจครับมาถึงแล้วเห็นแต่รูปภาพรูปถ่ายครับมันไม่ตื่นตาตื่นใจครับ แต่ถ้าเห็นได้ของจริงครับสตาฟอยู่ในตู้ในดองน้ำไว้ก็ไม่มีปัญหาครับถือว่าเป็นความประทับใจแล้วครับที่ได้เห็นของจริงครับ ผมก็อยากจะไปดูนะครับผมก็อยากจะไปดูครับแต่ผมไม่มีข้อมูลตอนนี้ครับผมเดี๋ยวผมต้องไป สืบสาวราวเรื่องก่อนครับว่าลักษณะ ว่าอะไรเป็นยังไงแล้วตอนนี้ครับ ผมก็อยากไปดูครับไปเห็นครับเดี๋ยวผมจะได้นำมาบันทึกเทปบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับ จริงๆครับ นะครับเดี๋ยวผมต้องติดตามข่าวนี้เดี๋ยวเผื่อว่าไม่แน่ใจผมติดตามทางช่องไหนนะครับ ผมก็อยากจะไปดูครับ ปลาแบบนี้หายากครับหายากนะครับหายากครับหาดูยากเลยครับปลาแบบนี้ครับสตาฟเก็บไว้ครับ แล้วให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมไม่ดีกว่าไปให้เด็กนักเรียนไปทัศนศึกษาไม่ดีกว่าไปเลยครับ ถ้าพบจริงๆนะครับถ้าพบจริงๆครับ นะครับ จริงๆครับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของจังหวัดสตูลเลยครับ ประโคมข่าวเลยครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการพบเจอปลาลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ เศรษฐกิจจะได้สะพัดในพื้นที่ของจังหวัดสตูลด้วยครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับของจังหวัดสตูลถ้าค้นพบปลาออหรือปลาริบบิ้นเนี่ยแหละครับปลาที่มีลักษณะคล้ายๆกับพญานาคนะครับ จริงๆครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องครับช่วยติดตามด้วยให้หน่อยครับ ว่าจริงหรือไม่จริงครับแล้วสตาฟเก็บไว้ที่ตรงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำประมงหรือตรงไหนครับช่วยติดตามให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเยี่ยมชมครับ จริงๆครับ ผมก็จะไปดูด้วยตานะครับว่ามันเป็นของจริงครับไม่ใช่ว่าดูแต่ในรูปนะครับไม่ใช่ว่าดูแต่ในรูปถ่ายภาพถ่ายนะครับไปดูของจริงมันจะดีกว่าครับ มันจะได้ตื่นตาตื่นใจมากกว่าครับมันจะเกิดความประทับใจมากกว่าครับ นะครับ ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสตูลไปในตัวด้วยครับ จริงๆครับ นะครับ เดี๋ยวผมต้องติดตามข่าวอีกทีนึงนะครับว่าอะไรยังไงรายละเอียดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไปเยี่ยมชมดูจริงๆแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาเดี๋ยวผมก็จะนะครับไม่ใช่อาจจะแหละผมจะมาบันทึกเทปบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสวัสดีครับ